ในช่วงนี้บนบางพื้นที่ก็ยังเย็นจัดอยู่โดยเฉพาะในช่วงบนดอยสูงนะคะ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งชาวบ้านขุนช่างเคี่ยนค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่อยู่บนดอยสูงในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ ก็ต้องมีการก่อไฟค่ะ ผิงต้มน้ำอาบเพื่อบรรเทาความหนาวเย็น ขณะที่ตอนนี้นะคะ ต้นดอกพญาเสือโคร่งที่สถานีวิจัยเกษตรขุนช่างเคี่ยน ก็เริ่มออกดอกเป็นสีชมพูแล้วค่ะ สภาพอากาศที่หนาวเย็นต่อเนื่องของชาวบ้านขุนช่างเคี่ยนตำบลช้างเผือก ซึ่งเป็นพื้นที่บนดอยสูงในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพเชียงใหม่นะคะ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองค่ะ แต่ว่าบนพื้นที่เนี่ยอยู่บนภูเขาสูง ทำให้ช่วงฤดูหนาวอากาศจะหนาวเย็น ชาวบ้านก็ต้องก่อไฟผิงค่ะ บรรเทาความหนาวเย็นตลอดทั้งวันนะคะ ป้องกันการเจ็บป่วยได้ด้วย ด้านนายจ่าแซ่ย่างชนเผ่าม้งก็บอกว่าอากาศที่นี่หนาวเย็นมากค่ะ ต้องหาฟืนมาก่อไฟผิงทั้งวัน ต้องต้มน้ำอาบ และตนเองก็ยังได้ปลูกต้นไม้สวยๆไว้ต้อนรับปีใหม่ด้วยนะคะ ก็เชิญชวนให้มาชมสวนไม้ดอก ถ่ายภาพฟรีค่ะ แต่ก็จะมีสินค้าให้คนใจบุญได้ช่วยอุดหนุน เพื่อให้ทางชาวบ้านได้มีรายได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำสตรอเบอรี่ น้ำผึ้ง ผ้าพื้นเมือง ด้ามมีด อยู่ในราคาไม่แพงก็ไปอุดหนุนกันได้ค่ะ
ขณะที่สถานีวิจัยเกษตรที่สูงขุนช้างเคี่ยนนะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีต้นพญาเสือโคร่งนะครับนับ หนึ่งร้อย ต้นกำลังเป็นดอกตูมครับคาดว่าจะบานสะพรั่งนะครับในช่วงกลางเดือนมกราคมปีหน้า แต่จะมีอยู่หนึ่งต้นที่จะออกดอกเป็นสีชมพูและบานก่อนต้นอื่นทุกปีครับและก็จะมีนกกินปลีนะครับเป็นนกขนาดเล็ก แต่มีสีสันสวยงามครับส่งเสียงร้องอย่างไพเราะนักท่องเที่ยวนะครับนิยมมาชมและก็มาถ่ายภาพเก็บไว้แต่ในช่วงนี้ครับกำลังมีการสร้างถนนและรางระบายน้ำต้องใช้ความระมัดระวังเพราะเส้นทางดังกล่าวเนี่ยนะฮะบางช่วงแคบและก็บางช่วงเนี่ยก็เป็นเหวลึกตามที่ภาพที่เห็นเลยนะครับผู้ขับขี่ที่เดินทางไปท่องเที่ยวก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ด้วยนะจ๊ะอืมนะครับ
ค่ะก็ต้องขับขี่แบบนี้ค่ะ